나보다 누가 니 누가 네가 나보다 더 잘 나가.
เอาละนี่ฮานี่แล้วก็เมาเพิ่นลำแล้วก็มีตังลำมาลำก่อนำเรือ
เพียงแต่บักหล้าให้เอื้อยบายแขน เกิบคู่ห้าแสนเอื้อยก็สิซื้อให้
บ่กล้าบอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมองไม่
โอเค เราสูงประมาณร้อยหกสิบห้า ถ้าสมมติว่ามีแฟนสูงร้อยแปดสิบก็จะ เองอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม นี่ เข้าใจไหม อยากตัวเล็กเข้าใจไหมอยากมี moment แบบเฮ้ยไอ้เต้าตัวเล็กตัวเล็กอะไรแบบเนี้ย
เมื่อฉันใส่แมส
You wanna fight on tough? Uh, I'm talking about. Mm, mm, mm.
เมื่อฉันถอดแมส
나보다 누가 니 누가 네가 나보다 더 잘 나가.
โอ้เย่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 กันมากี่ครั้งแล้วเขาก็เทโอเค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 มึงพูดอย่างนั้นแล้วมึงก็เซกูรู้มึงสาวเขามาเดิมมามาเห็นว่าเขาทิ้งไปประกาศตาย
อยากสิซิมซิมอายก่อนหมู่อยากเข้าไปอยู่ในใจของอาย ต้องใส่กระบวนท่าใด จังสิได้เป็นแฟนอายละนอ